วันนี้เราก็จะมาจัดเซตลูกหาบฉันเลือกนาย สวัสดีครับผมเบนซ์ The Puffin House นะครับวันนี้ผมก็จะมาจัดเซตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับวันนี้เราจะมีอะไรบ้างต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนทำไมต้องชื่อเซตนี้แน่นอนครับของเราอ่ะมีแค่นี้เลยแล้วก็นอกนั้นอ่ะให้ลูกหาบแบกเอาเรามาดูกันดีกว่าว่าของที่เราจำเป็นแล้วมันต้องเอาไปติดตัวเราเนี่ยว่ามันจะมีอะไรบ้างครับแน่นอนครับอย่างแรกเลยสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับก็คือรองเท้านั่นเอง ครับก็จะเป็น ALTRA LONE PEAK ที่ผมเลือกในวันนี้นะครับทำไมต้องเป็นตัวนี้อย่างแรกให้เพื่อนๆดูหน้าตามันก่อน หน้าตาของเขาเนี่ยก็จะมากับสีน้ำตาลอ่อนๆเลย สวยๆเลยแล้วพื้นสีส้มเป็นรูปเท้าอย่างนี้ด้านพื้นรองเท้านะครับก็ตัวเนี้ยหน้าเท้าของเขาอ่ะจะมีความกว้างเป็นพิเศษครับซึ่งผมเป็นคนหน้าเท้าวายเวลาใส่ไปแล้วอ่ะก็จะรู้สึกสบายครับแล้วก็ตัวเนี้ย drop เขาศูนย์ครับ drop ศูนย์ดียังไงมันทำให้เพื่อนๆเหมือนยืนอยู่กับพื้นเท้าเปล่าอะครับมันก็จะทำให้เราได้ใช้กำลังขาของเราได้มากยิ่งขึ้นครับและอีกอย่างนะครับข้อดีของเขาก็จะเป็นพวกเนื้อผ้าครับพวกเนื้อผ้าของเขาก็จะระบายอากาศได้ดีครับไม่ทำให้เท้าร้อนมากจนเกินไปเราไปอย่างที่2กันดีกว่าอย่างที่2ของเรานะครับก็จะเป็นไม้เทคเนาะมีรองเท้าแล้วก็ต้องมีไม้ ไม้ตัวนี้ผมเลือกเป็น FIZAN ครับมันดียังไงทำไมผมเลือกอย่างแรกเลยน้ำหนักมันเบามากครับซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการแบกของเยอะไม่ต้องการแบกของหนักก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ตัวนี้ครับก็จะเป็นสีพิเศษของเขาครับก็จะมีตัวผ้าบัฟแถมมาด้วยผ้าบัฟลายแบบนี้นะ สีฟ้าสีน้ำเงิน วันนี้มากับโทนสีน้ำเงินกันเลยทีเดียว ไม้เทคเนี่ยก็เบาพกไปไหนก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้ไม้เทคอย่างเงี้ยเราก็สามารถนำไปเหน็บไว้ข้างๆกับตัวกระเป๋าของเราได้ครับตัวกระเป๋าของเราก็จะมีที่เหน็บอยู่เนาะสองข้างแบบนี้ โอเคครับอย่างที่2จบไปเราไปอย่างที่3กันเลยดีกว่าอย่างที่3อะครับก็จะเป็นตัวกระบอกน้ำพีมัด ราคาไม่แรงแล้วก็ผมว่าขนาดกำลังพอดีขนาด1ลิตรเนี่ยไม่ต้องเติมเยอะแล้วถ้าสมมุติว่าทริปนั้นมันร้อนนะครับเพื่อนๆก็ใส่น้ำแข็งได้แต่อาจจะไม่เก็บความเย็นนะเพราะมันเป็น single wall โอเคครับอย่างที่3จบไปเราก็จะมาต่อกันตัวถัดไปได้เลยตัวถัดไปอ่ะผมจะเรียกว่าเป็นชิ้นที่ 3.1 แล้วกันครับ 3.1 ยังไงตัวนี้ครับมันเป็นอุปกรณ์สำหรับกินน้ำเหมือนกันตัวนี้เป็นถุงน้ำสำหรับใครที่ไม่ชอบพกขวดน้ำเงี้ยครับเราก็สามารถซื้อถุงน้ำแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเป้ได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกบ่อยๆตัวนี้ก็มากับความจุขนาด 1.5 ลิตรนะครับ 1.5 ลิตรถามว่าพอไหมถ้าทริปสั้นๆอย่างเงี้ยครับก็พอไหวอยู่นะที่จะเติมตั้งแต่ตอนแรกจนถึงยอดดอยเลยครับตัวนี้ก็ใช้ดีนะเพื่อนๆก็เลือกเอามี2อย่างให้เลือกก็จะเป็นตัวกระบอกกับตัวถุงน้ำครับ มาเรามาอย่างสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดครับ ก็คือ Salomon Trailblazer ของเรา ตัวนี้ดียังไง อย่างแรกช่องหลักอะครับเขาเปิดได้เป็นตัว U ครับ เป็นตัว U คว่ำก็คือเปิดได้กว้างมากเลย แล้วก็มีช่องข้างบนเป้ตรงนี้อีก มันจะมีช่องตรงนี้อยู่ครับ แล้วก็ข้างหน้าก็มีช่องด้านหน้าอีก ก็ถือว่าช่องที่เขาให้มาก็ไม่น่าเกลียดครับ ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป ตัวนี้ครับก็จะดีที่ว่ามันอย่างที่บอกไปเนาะก็จะมีที่เกี่ยวไม้ trekking pole ไว้ด้านข้างครับ แล้วก็มี hitch belt มาให้เราด้วย โอเค เราเป็น daypack ก็จริง แต่เราใส่ของไปค่อนข้างเยอะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยรับน้ำหนักเราได้ดีได้เหมือนกันนะครับ โอเค อย่างที่บอกไปครับ ตัวกระเป๋าเราเป็นอย่างสุดท้าย แต่มันไม่ท้ายสุดอ่ะแล้วตัวสุดท้ายคืออะไร ตัวสุดท้ายก็คือนี่ครับ Primus Set Pot ครับ ถ้าเพื่อนๆถามว่าเอาไว้ใช้ทำอะไร ก็แน่นอนครับ เอาไว้ใช้ทำอาหารหรือว่าใช้กินข้าวอะไรเงี้ยได้หมดเลย ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆ หม้อเนี่ยเขา อันนี้ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ตรงหัวเขาสามารถเป็นกระทะได้ด้วย แล้วก็ตัวข้างในของเขาอะครับ ก็จะมีตัวหม้ออีก 1 ชิ้นนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยทั้งเซตเนี้ย มีราคาเท่าไหร่กันบ้าง เรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยก็คือรองเท้านะครับ ก็คือ ALTRA LONE PEAK ของเราเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,950 บาท ซึ่งผมว่าอันเนี้ยน่าเสียตังค์ที่สุด แล้วก็อย่างที่2ครับก็คือตัวไม้ Trek FIZAN ของเราครับ ราคาตัวนี้ครับก็จะอยู่ที่ 2,500 ต่อคู่นะครับ 1 คู่ก็คือเซตเนี้ยได้ไปเลย 2,500 ครับ แล้วก็อย่างที่3ครับก็คือ Primus ครับ ตัวนี้ราคาค่อนข้างเบานะ ต้องบอกว่าหลักร้อย ราคา 550 บาท ซึ่งผมว่าให้มาขนาด 1 ลิตรเนี่ย กำลังพอเหมาะ แล้วก็ราคาก็ไม่น่าเกลียดด้วย ผมว่าถูกด้วยซ้ำแล้วเราก็จะไปของชิ้นที่ 3.1 นะครับ ก็คือตัวนี้ถุงน้ำ Montbell ราคาตัวนี้ไม่แพงมาก 1,480 บาท อย่างที่ผมบอกไปข้อดีมันมีอะไรบ้าง เราเหมาะกับชิ้นไหนมากกว่าถุงน้ำหรือว่ากระบอกน้ำแบบนี้ อันนี้เพื่อนๆเลือกได้เลยตามใจว่าตัวเองชอบแบบไหนครับ แล้วเราไปต่อกันที่ Daypack กันเลย ราคาตัวนี้ครับก็จะอยู่ที่ 3,450 บาทเท่านั้นเอง ผมว่าราคากับฟังก์ชันที่เขาให้มา มันคุ้มค่ามากๆเลยครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับก็คือ Primus Set Pot ครับ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ 2,400 บาท ส่วนตัวครับก็ตัวนี้สำหรับผมว่าแอบแพงครับ แต่มันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเนาะ ก็เป็นหม้อเป็นกระทะได้เนี่ย อันนี้เลือกเอาว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้ ราคาทั้งหมดในเซตนี้ครับ ก็จะอยู่ที่ 5,330 บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้แบบไหน ส่วนใครอยากให้ผมจัดเซตอะไร จัดเซตแบบนี้แบบนี้ราคาเท่านี้เท่านี้ อันนี้คอมเมนต์มาได้เรามาคุยกันครับ แล้วก็ผมฝากเพื่อนๆนิดนึงว่าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูเนาะวันนี้ครับผมเบนซ์จาก The Puffin House ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย